ยิ้มแบบน่ารักอ่ะพระอาจารย์เคยเห็นตัว มันคล้ายๆกวางแต่ไม่ใช่กวาง
เอาปากกา
อาบาก้านั่นแหละ
เขาเปรียบเทียบกับน้องของพี่เป็นแมวอะไรไม่รู้แมวสักอย่าง
เขาว่าเราเป็นอาบาก้า
มันดู
อารมณ์เจาะ
อารมณ์เจาะ
ยิ้มแบบอารมณ์เจาะมากแต่ผมดีใจนะเวลาคนบอกว่าผมเหมือนโดเรมอน
อยากรู้ มันก็น่ารักเนี่ย พี่จะเหมือนกว่าไหมอ่ะ พี่จะเหมือนกว่าไหมอ่ะ
บอกเหมือนผมเหมือนอุลังอุตัง <laughs> ผมจะโกรธมากแต่มันบอกผมเหมือนโดเรมอนนี่ผมไม่โกรธอันนี้วันนี้โดเรมอนหลบก่อนนะฮะโดเรมอนก่อนเดี๋ยวรอฮะ
เหตุผลที่หลบเพราะอะไรอ่ะ
แชร์ไปนะฮะแชร์ไปนะฮะ
ใช่
ญาติโยมที่เข้ามา
เห็นว่าเขามานี่วันนี้เขามานี่คนนี้ ใช่ไหม
อันนี้คือฮะ
แชร์ไปแชร์ไปเขามานี่ พี่ไม่อยู่
ขออนุญาต
เฮ้ย มาจากไหนยังไงอีก
ไม่ พระอาจารย์ถ้าเกิดว่าผมกดอย่างนี้คือหยุดพระอาจารย์ต้องหยุด
ต้องหยุด
จะแล้วไหมถ้าผมกดอย่างนี้คืออาจารย์ต้องแล้วโอเค
อาจจะแล้วไหมต้องแล้ว
นะฮะ <coughs> ก็เอ้าผิดอันนี้ฮะเดี๋ยวขออนุญาต <laughs> คือ เดี๋ยวรอเพจพระอาจารย์สมปองด้วยนะฮะเพราะว่าเพจท่านเนี่ยก็จะแบบอันนี้นิดหนึ่งนะฮะ เพราะ
มาอยู่แล้วหายไปครึ่งด้วยนี่คือภาพจริงของเพจเราใช่ไหมนี่ของไพวันใช่ไหม
ว่า
เพจของใครเนี่ย
อันไหนฮะ
อันนี้ของเราทำไมมีแค่ครึ่งตัว
อันนี้ของพระอาจารย์